นะครับกำลังจะเข้าไปจับใบนะครับ เป็นไงบ้างครับ ไอ้เบนซ์มาใกล้ๆดิ รู้สึกไงบ้างครับ
ฮะ
รู้สึกไงบ้างครับ
รู้สึกตื่นเต้น ไฟดำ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  ฮะ
รู้สึกไงบ้างครับ
รู้สึกตื่นเต้น ไฟดำไฟดำ
ไฟดำไฟดำ
คนอารมณ์ดีครับแต่ขี้อายแล้วก็ชอบ แกล้งเพื่อนครับแล้วก็ เป็นคนชิลๆสบายๆครับอยู่ไหนก็ได้ครับนอนไหนก็ได้ ก็ เออ ครับ
แม้ชีวิตได้ผ่านเลยวัยแห่งความฝัน วันที่ผ่านมาไรจุดหมาย ฉันเรียนรู้เพื่ออยู่เพียงตัวและจิตใจ เป็นมิตรแท้ที่ดีต่อกัน เหมือนชีวิตผ่านผ่านคืนวันอันเปลี่ยวเหงา ตัวเป็นของเราใจของใคร มีชีวิตเพื่อสู้คืนวันอันโหดร้ายคืนที่ตัวกับใจไม่ตรงกัน คืนนั้นคืนไหน ใจแพ้ตัวคืนและวันอันน่ากลัวตัวแพ้ใจ ท่ามกลางแสงสี ชีวิไล อาจหลงทางไปไม่ยากเย็น คืนนั้นคืนไหน ใจเพ้อฝัน คืนและวันฝันไป ไกลลิบโลกดังนกน้อยลิ้วลองลอยแรงลมโบกพออับโชคตกลงกลางทะเลใจ
ยินดีที่ได้พบคุณ กับวันคืนที่พันไปทักทายและบอกลามาสักเท่าไรผ่านกาลเวลานานสักแค่ไหน ยินดีที่ได้พบเธอ ยินดีที่เราต้องจากยินดีที่ยังรักกันในวันที่ต้องห่างยินดีที่เข้าใจกันเสมอ ยินดีที่ยังมีรัก ยินดีที่ยังเสียใจยินดีกับความรักที่ยังไม่หายไปยินดีทั้งรอยยิ้มทั้งน้ำตา หันมองมาทางนี้ยังคงมี เสียงหัวเราะเสียงร้องไห้ปนกันไปรากความรักนั้นมันยังลงไปลึกเท่าไรกิ่งใบมันก็ไปไกลเท่านั้น ฉันยิ้มให้กับความรัก ฉันยิ้มให้ความเสียใจฉันยิ้มให้คนรักที่เขาเดินจากไปด้วยในใจยังคงมีกันเหมือนเคย ยินดีที่ยังมีรัก ยินดีที่ยังเสียใจเป็นเหตุผลที่ยืนยันว่าความรักยังไม่หายไปยังอยู่ในใจข้างในใจเราในใจ ขอให้ความรักอยู่กับคุณเพราะว่ารักฉันจึงเสียใจ เพราะว่ารักฉันถึงยิ้มได้เพราะความรักมอบให้และเอาไปทุกๆอย่างขอให้ความรักอยู่กับขอให้ความรักอยู่กับคุณ
สวัสดีค่ะพี่เบนซ์หนูมิ้นท์ปี4นะ ก็ตั้งแต่รู้จักพี่เบนซ์มาพี่เบนซ์ก็เป็นพี่ชายที่น่ารัก ก็ยังไงเข้ากรมไปแล้วก็ดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะคะ น้องเป็นห่วงแล้วอีก สักวันเนี่ยเราจะต้องได้กลับมาเจอกันอีก อีก2 ปีเจอกันนะพี่เบนซ์รักนะบ๊ายบาย
เออฝากถึงเบนนะจ๊ะไปอยู่ในค่ายทหารก็ดูแลตัวเองดีๆด้วยล่ะ อย่าไปกวนตีนให้เขากระทืบเอานะมึง รีบๆออกมาอย่างน้อยกูไม่อยากไปรับศพมึงจากค่ายทหารออกมานะ อันนี้ล้อเล่นล้อเล่นยังไงก็มึงก็เป็นเพื่อนที่โอเคอะ นิสัยอาจจะกวนตีนนิดนึงแต่ก็ โอเคแต่ที่จำไม่ลืมเลยคือที่มึงต่อยกูอะอันเนี้ยกูจำไม่ลืมไม่ลืมแน่นอน โอเคนะไงก็ดูแลตัวเองด้วยละกันมึง โอเค
สวัสดีค่ะพี่เบนน้องอายนะ ได้เวลาไปรับใช้ชาติแล้ว ก็ขอให้เดินทางปลอดภัยนะคะ แล้วก็ คิดถึงน้องๆมากๆนะ แล้วก็น้องๆทุกคนก็จะคิดถึงพี่เบนด้วย แล้วเดี๋ยวอีก2 ปีเนี่ยเรากลับมาเจอกันอีก มาเล่นมาพูดมาคุยมาสนุกสนานกันอีกนะคะ บ๊ายบาย
บอกได้คำเดียวว่าไม่อยากจาก คงคิดถึงมากเพราะเธอต้องไป คิดถึงรอยยิ้มที่เธอส่งให้ กลับมาไวๆนะพวกเรารออยู่ กรมนิเทศรออยู่เว้ยโชคดี
แด่ไอ้เบนซ์ที่จะไปเป็นทหารนะครับผม เตรียมตัวเตรียมใจไว้ไม่มีอะไรครับสบายๆเพราะว่าพี่ผมไปเป็นหลายคนละ ก็แค่โดนเตะอก ต่อยหน้านิดเดียวไม่มีอะไรผู้คุมเขาไม่โหดหรอก ก็ ขอให้โชคดีในการฝึกแล้วกันแล้วก็ รีบกลับมา หารค่าห้องไก่ไอซ์แล้วกันนะครับผมเพราะตอนนี้ไอซ์หนาวๆร้อนๆแล้วขี้จะแตกอยู่แล้วชวนผมไม่อยู่แล้วตอนนี้ก็ขอให้ไอเบนซ์ ที่เป็นทั้งเพื่อนทั้งน้อง ที่โคตรส้นตีนดีนะครับก็ขอให้โชคดีในการฝึกทหารครั้งนี้แล้วกันนะครับผม
อ้าวไอ้เหี้ยกูพูดตั้งนานเพิ่งอัดนะเนี่ย สวัสดีนายทหารเบนซ์ เราก็ไม่มีอะไรจะพูดมากแต่ก็อยากให้เบนซ์ ไปอยู่อย่างมีความสุขแล้วกัน แล้วพวกเราก็จะรอเบนซ์กลับมาอีก3 เดือน เดี๋ยวเราก็จะเจอกัน นานๆเราก็จะเจอกันทีกว่าเบนซ์จะได้เลิกเป็นทหารก็2 ปีนู่นแหละ เราเพิ่งรู้จักเบนซ์ไม่นานแต่เราก็ คิดถือว่าเบนซ์เป็นเพื่อนคนหนึ่งของเราที่ดีเหมือนกันดีที่สุดเลย เราจะรอ วันนั้น ที่เบนซ์เลิกเป็นทหาร เราจะได้แบบอยู่ด้วยกันตลอด เราก็ไม่มีอะไรพูดมากเราก็พูดได้แค่นี้แหละ ขอให้เบนซ์โชคดีไม่โดนขโมยกางเกงในแค่นั้นก็พอ
ถึงเบนซ์นะครับ เบนซ์ เป็นเพื่อนคนหนึ่งของผม ที่ มีความรู้สึกดีๆให้ครับ วันนี้เราก็ ต้องจากกันนะ แต่ ความรู้สึกเราก็ยังเหมือนเดิมนั่นแหละ เพื่อนยังไงก็เป็นเพื่อน กลับมาก็ยังไงก็อย่าลืม โทรหาเราด้วยแล้วกัน เรายังรอนายเสมอนะเว้ย ถึงแม้เรา ไม่ได้ อยู่กันแบบไอ อยู่กัน แต่เราก็ยังอยู่ เรารู้สึกดีๆอ่ะ นายก็โชคดีแล้วกัน อีก2 ปี นายคงออกมา เราก็เรียนอยู่ปี 4แต่เราก็คง เรียนถึงปี 5มั้ง เชื่อเราเถอะ เรายังรอนายเสมอเว้ย รักเพื่อนว่ะ
สวัสดีเบน เราแบงค์นะ เราจะเป็นเพื่อนกันตลอดไปไหนนายก็จะไปแล้ว นายไม่ต้องห่วงยังไงเราก็ไม่ลืมนายและนายอย่าลืมเราล่ะ เพราะรักนายเป็นเพื่อนคนหนึ่งในชีวิตเราเลย เราสนิทกับนายมากหรืออาจจะไม่มากก็ตาม ความรู้สึกที่เรามีนาย เราโคตรประทับใจเลยเพื่อน นายเป็นเพื่อนเราตลอดไป
ฝากถึงพี่เบนซ์ครับ พี่เบนซ์ ดูแลตัวเองดีๆนะครับพี่ อย่าลืมน้องๆนิเทศทุกคนนะ ผมและเพื่อนๆจะคิดถึงพี่นะครับ โชคดีครับพี่
สวัสดีพี่เบนซ์ ก็ น้องไม่มีอะไรจะพูดนะคะ ก็ขอให้พี่เบนซ์โชคดีนะคะ รักพี่เบนซ์นะคะ ก็ ดีใจที่ได้เป็นรุ่นน้องของพี่ พี่เป็นพี่ที่ดีมาก ไม่ว่าน้องจะเดินไปที่ไหนก็ เวลาน้องยกมือไหว้พี่ พี่ก็จะรักไหว้น้องตลอดน้องก็ ดีใจมากที่ได้เป็นรุ่นพี่รุ่นน้องกัน ก็อีกแค่2 ปีเองไม่นานหรอก เดี๋ยวก็เจอกันแล้วเนอะ ก็จะไม่มีวันลืมพี่เบนเลย บ๊ายบาย ขอบคุณครับคิดถึงพี่เบนและรักพี่เบนมากๆนะ ขอบคุณครับ
ไอ้เบนซ์น้องรักเว้ย ไม่ต้องซีเรียสหรอกทหาร เออ มึงไม่เครียดอะไรกับมันวะ มึงแม่งรักใช้ชาตินะเว้ยมึงไม่ต้องห่วงหรอกสบายอยู่แล้วทหารอ่ะสบาย เออท่าเรือกูก็ขึ้นชั้น แค่นี้แหละ
รักพี่มาก เดี๋ยวจะ สานต่อเจตนารมณ์พี่ต่อ ไอ้เหี้ยเขินว่ะ
เขินที่อะไรไอ้สัตว์ เฮ้ย รักมึงไหมเฮ้ยสไลโยไอ้สัตว์ คุยสัตว์
5 4 3 2 1
ใกล้ไปเดี๋ยวไอ้เหี้ย ใกล้ไป ก็ ไม่รู้จะพูดอะไรอ่ะไอ้เหี้ย พูดไม่ออก
พูดดังหน่อย
เราแม่งก็ รู้กันอยู่แล้วไอ้เหี้ยใครเป็นยังไง คงไม่ต้องพูดอะไรมากหรอกสิ่งที่กู คลิปนี้ก็ กูกับการคิดจะทำให้มึงกันแล้วก็ ขอบคุณ พี่น้องนิเทศด้วยที่แบบ ให้ความร่วมมืออะไรเงี้ยทำเพื่อมึง ก็ สู้ๆนะเว้ยเป็นทหารน่ะไอ้เหี้ยอย่าไปแย่งข้าวใครแดกหมดอ่ะเหี้ยคนอื่นเขาแดกช้ามึงแดกเร็วคนอื่นไม่มีแดกนะเว้ย แล้วก็เรื่องเกงใน มึงบอกมีขโมยกางเกงในอ่ะเออมึงก็พกไปหลายๆตัวแล้วกัน เหี้ยอย่าไปขโมยของคนอื่นเขา เดี๋ยวเป็นสังคังนะเหี้ยไม่ดีนะเว้ย แล้วก็ เหี้ย รักมึงแค่นั้นน่ะ รอมึงกลับมาเว้ย
มองมาทางนี้ยังคงมี
อย่าลืมกูแค่นั้นพอ
เสียงหัวเราะเสียงร้องไห้ปนกันไปรักความรักนั้นมันยังลงไปลึกเท่าไหร่กิ่งใบมันก็ไปไกลเท่านั้น
แค่นั้นนะเพื่อน
ฉันยิ้มให้กับความรัก ฉันยิ้มให้ความเสียใจฉันยิ้มให้คนรักที่เขาเดินจากไปด้วยในใจยังคงมีกันเหมือนเคย ยินดี